สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดต ต้นทุเรียนที่ปลูกด้วยสูตร ยุพิน1นะครับ หลังจากปลูกประมาณ 1 เดือน กับอีก 10 วัน ต้นก็จะ ประมาณนี้นะครับ อัปเดตให้เราได้ชมกันนะครับ กำลังแทงยอด ก็ดูสมบูรณ์ดีนะครับ จะรอดหรือไม่รอด เราก็รอดูอีกสักระยะหนึ่ง ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ 40 วันนะครับ 40 วันก็ประมาณนี้ ชื่นชม นะครับ ชื่นชม ก็ รอดูต่อไปนะครับ เราจะอัปเดต เป็นระยะระยะ นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ